ในเรื่องสวรรค์ประทานพรหลายคนสงสัยว่ากว่าจะได้ขึ้นชื่อเป็นราชาผีพิรุณโลหิตเชยบุปผาฮวาเฉิงผ่านอะไรมาบ้าง ตัวตนเป็นใคร ตอนมีชีวิตอยู่เป็นยังไง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอายุเท่าไหร่ และมีเรื่องราวอะไรบ้างและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MamaZabCh Channel นะคะ คลิปนี้จะอธิบายตัวตนของราชาผีพิรุณโลหิตเชยบุปผาท่านนี้ หรืออาจจะเป็นประวัติไทม์ไลน์ของฮวาเฉิงก็ได้นะคะ โดยอิงเนื้อหาจากนิยายเล่ม 3 เล่ม 6 เล่ม 7 และเล่ม 8 ค่ะ ตอนที่ฮวาเฉิงยังเป็นเด็กตัวน้อยที่เซี่ยเหลียนกระโดดรับจากกำแพงเมืองนั้น ตอนนั้นฮวาเฉิงใช้ชื่อว่าหง หรือจะเรียกติดปากว่าหงหงเอ๋อก็ได้ ซึ่งคำว่าหงนี้แปลความหมายว่าสีแดงค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่า เอ๊ะ เพราะอันนี้หรือเปล่า พอชื่อในวัยเด็กที่แปลว่าสีแดงหรือเปล่า มักจะทำให้ฮวาเฉิงเนี่ยสวมชุดสีแดงหรือว่าเป็นบุรุษชุดแดงมาอยู่ตลอดและในตอนนั้นนะคะ ถึงจะเป็นดูแบบตัวเล็กตัวน้อยมากเลยนะ แล้วดูผอมแกลนมาก ดูเผินๆเนี่ยเหมือนเด็ก 7-8 ขวบ แต่จริงๆตอนนั้นนะคะ ตอนที่เซี่ยเหลียนกระโดดอุ้มเนี่ย น้องหงหงเอ๋อมีอายุได้ 10 ขวบแล้วนะคะ ตัวหงหงเอ๋อเกิดในดวงฤกษ์ชะตาที่เรียกว่ากาลกินี มีเวลาตกฟากที่น่ากลัวที่สุด ถ้าดวงดีคือดีทะลุฟ้า แต่หากโชคร้ายก็เรียกว่าร้ายทะลวงดิน แต่ในวันที่หงหงเอ๋อเกิดได้ดูดซับความโชคร้ายและแรงสาปแช่งจากบรรพตถงหลูที่ปล่อยออกมาเข้าสู่น้องหงหงเอ๋อแต่เพียงผู้เดียวจนหมดสิ้นทำให้ร่างกายนะคะของน้องหงหงเอ๋อเนี่ยเต็มไปด้วยแรงอาถรรพ์แบบแน่นหนา เพียงแค่เซี่ยเหลียนเนี่ยตั้งใจจะพาน้องหงหงเอ๋อมารักษาและดูแลต่อที่บรรพตไท่ซาง ทันทีที่หงหงเอ๋อมาถึงอารามบนบรรพตไท่ซางนะคะ ก็ทำเอาไฟลุกท่วมวายวอด น้องหงหงเอ๋อเห็นดังนั้นนะคะ ก็เลยหนีออกจากองค์ไท่จื่อหรือเซี่ยเหลียนทันทีค่ะ แล้วความเป็นอยู่สถานะครอบครัวของหงหงเอ๋อเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ เรียกว่ายากจนเลยแหละ น้องเป็นเด็กที่บิดามารดาไม่รัก ครอบครัวแตกแยก วัยเด็กเนี่ยมักถูกข่มเหงรังแกสารพัดอยู่เสมอๆ และโชคชะตาดวงเกิดนี้นะคะ มักจะอายุสั้นอยู่ได้ไม่ถึง 18 ปีค่ะ ใครอยู่ใกล้นะคะ ก็มีความพักพราก เกิดเคราะห์ร้ายบ้าง เป็นดาวแห่งหายนะมาจุติจริงๆ แล้วก็มาถึงฉากตอนที่น้องหงหงเอ๋อหรือว่าฮาวาเฉิงได้ร่มสีแดง ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ถ้าเทียบไทม์ไลน์นะคะ หลังจากฉากอุ้มกำแพงไม่นาน เซี่ยเหลียนก็ได้ขึ้นเป็นเทพบนสวรรค์ได้ 3 ปี ก็มีเหตุที่ต้องลงมาดูแลบ้านเมือง ดังนั้นหงหงเอ๋อก็จะมีอายุประมาณได้ 13 ปีค่ะ ส่วนเนื้อหาย่อๆนะคะ ทำไมถึงได้ร่มสีแดงนี้ เซี่ยเหลียนเนี่ยคือสะดุดตาศาลเจ้าเล็กๆนะคะแล้วจำสหายน้อยผู้นี้ได้ตอนนั้นเนี่ยน้องหงหงเอ๋อเนี่ยทั้งโดนรังแกนะคะแล้วทั้งหิวเซี่ยเหลียนก็เป็นเทพนะก็แสดงตนไม่ได้นะคะตอนนั้นแต่ก็ให้ความช่วยเหลือค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเซี่ยเหลียนเนี่ยอยากจะพาสหายน้อยหงหงเอ๋อคนนี้เนี่ยออกไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้นะคะแต่ว่าตนเองเนี่ยก็ติดภารกิจสำคัญอยู่จึงทำได้แค่วางร่มสีแดงนี้ไว้ให้เด็กน้อยเท่านั้นแต่หงหงเอ๋อก็รับรู้ได้ทันทีค่ะว่าเทพไทจื่อมาเยือนและตอนนั้นเองนะคะก็จะมีประโยคเด็ดของเนื้อเรื่องค่ะที่หงหงเอ๋อได้ตะโกนตั้งคำถามต่อองค์เทพไทจื่อไปว่าข้าจะยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไรกันคนเราอยู่ไปเพื่ออะไรกัน เซี่ยเหลียนนะคะก็ตอบสหายน้อยไปว่าหากไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไรดังนั้นก็อยู่ต่อไปเพื่อข้าเถอะนะแล้วไทม์ไลน์ต่อมาของฮวาเฉิงนะคะจะเป็นตอนที่แคว้นเซียนเลอร์ทำสงครามกับหยงอันทำสงครามเนี่ยจริงๆค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะคะกว่าจะเกิดชนวนสงครามกว่าฝ่ายโน้นจะยกทัพยืดเยื้อกันประมาณ3ปีค่ะหงหงเอ๋ยในตอนนี้ก็เป็นทหารหนุ่มน้อยอายุประมาณ 15-16 ปีแล้วค่ะอายุยังน้อยก็จริงแต่ว่าแอบเข้ามาเป็นทหารนะคะเฟิงซินเองก็ถูกใจในฝีมือของการรบฝ่าแนวหน้าบุกกระหน่ำไม่คิดชีวิตของหงหงเอ๋ยอยู่ไม่น้อยเลย และในช่วงอายุตอนนี้นะคะจะเกิดเหตุการณ์ที่ชื่อว่าบ่วงพิศวาสค่ะหงหงเอ๋อเป็นทหารหนุ่มน้อยวัยกำลังโตได้ช่วยเหลือและอารักขาองค์เทพไทจือของเขาจากพวกภูตบุปผาดอกบ่วงพิศวาสเซี่ยเหลียนได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของหงหงเอ๋อจึงแนะนำนะคะว่าเจ้าเนี่ยเหมาะกับการใช้ดาบมากกว่ากระบี่แล้วจริงๆนะคะหลังจากเหตุการณ์นั้นนะเซี่ยเหลียนเนี่ยตั้งใจจะเลื่อนยศให้หงหงเอ๋อแต่โดนมู่ฉิงกันซีซะก่อนค่ะไล่น้องหงหงเอ๋อออกจากกองทัพนะคะคือมันน่าสร้างความแบบเจ็บใจมากอยู่เหมือนกันนะ แต่หลังจากนั้นก็เกิดโรคหน้าคนเวลาผ่านไปของเนื้อเรื่องนะคะหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเซียนเลอร์ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามอย่างย่อยยับตัวหงหงเอ๋อก็กลับเข้าไปเป็นทหารค่ะแล้วก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่สู้เพื่อองค์ไทจื่อเซียนเลอร์ครั้งสุดท้ายจนตัวเองตุยในสนามรบ และนี่ก็คือตอนที่มีชีวิตอยู่ทั้งหมดของฮวาเฉิงนะคะที่ยังเป็นเด็กน้อยที่ยังใช้ชื่อว่าหงหงเอ๋อค่ะแล้วก็มาต่อ part ตอนที่เป็นลูกไฟกันสถานการณ์ในตอนนี้นะคะคือเซี่ยเหลียนเนี่ยโดนขับออกจากสวรรค์ครั้งที่1ให้ลงมาอยู่ในโลกมนุษย์โดยมีตวนสาบที่คอ1เส้นและอยู่ในสถานะผู้พ่ายแพ้สงครามต้องหลบหนีจากการจับกุมของฝั่งหยงอันด้วยคือเป็นสถานการณ์ที่แบบลำบากมากๆค่ะ ส่วนหงหงเอ๋อหลังจากตุยในสนามรบด้วยความที่มีจิตมุ่งมั่นเพื่อองค์ไท่จื่อของเขา ดวงจิตก็ไม่ได้สูญสลายนะคะ แล้วมาเป็นลูกไฟเนี่ยมาเจอกับองค์ไท่จื่อได้อย่างไร มีนักพรตเถื่อนผู้หนึ่งค่ะเก็บเหล่าดวงวิญญาณทหารเซลเลอร์ที่ตุยจากสนามรบนะคะ มาทำโคมไฟผีหลอกขายเด็กน้อยเซี่ยเหลียนนะคะ ได้เห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องค่ะ จึงเข้าห้าม และทำการซื้อเหล่าดวงไฟวิญญาณนั้นไว้เอง ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเซี่ยเหลียนเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินทองมากมายแล้วนะคะ ทั้งหลบหนีทั้งอะไรคือตัวเซี่ยเหลียนเองเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำพิธีสวดส่งปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ริมน้ำให้คืนสู่ฟากฟ้า แต่มีดวงวิญญาณนะคะลูกไฟหนึ่งดวง กลับไม่ยอมไปไหน ทั้งยังมาคลอเคลียมาออดอ้อน เรียกว่าองค์ไท่จื่อไท่จื่อใช่แล้วค่ะ ดวงวิญญาณนี้นะคะ ก็คือหงหงเอ๋อหรือว่าฮวาเฉิงตอนยังเป็นลูกไฟอยู่นั่นเองเซี่ยเหลียนก็งงนะคะ นึกสงสัยว่าตนเนี่ยทำพิธีผิดพลาดอะไรไปหรือเปล่า จึงไม่สามารถส่งดวงวิญญาณน้อยนี้ได้ แต่เปล่าเลยค่ะ ดวงไฟวิญญาณน้อยเนี่ยได้บอกเซี่ยเหลียนว่าข้ามีผู้เป็นที่รักคนหนึ่งยังอยู่ในโลกใบนี้ข้าอยากปกป้องเขา เซี่ยเหลียนได้ฟังก็ตอบไปว่า แล้วอย่างไรเล่า หากฝืนรั้งอยู่ต่อเจ้าจะไม่ได้สู่สุคตินะ ดวงไฟดวงน้อยตอบกลับไปว่า ข้าเต็มใจ ไม่ได้ไปสู่สุคติตลอดกาล แล้วหลังจากนั้นนะคะ ดวงไฟดวงน้อยนี้ก็คอยตามติดเซี่ยเหลียนทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เซี่ยเหลียนโดนเทพ 33 องค์แยกที่ฝึกบำเพ็ญเพียร หรืออาจจะเป็นตอนที่ dark ที่สุดของเรื่องก็ตอนที่เซี่ยเหลียนเนี่ยโดนกระบี่ร้อยทะลวงใจ ตอนนี้คือแบบสะเทือนใจมากนะคะ เห็นและรับรู้ทุกอย่าง แต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย เจ็บปวดทรมานใจมากเสียจนแบบเสียสติ ส่งเสียงหวีดร้อง ระเบิดตนเองเป็นไฟโรกันลุกท่วม แผดเผาผู้ที่เอาดาบทิ่มแทงองค์ไท่จื่อของเขาจนหมดสิ้นไม่มีผู้ใดเหลือรอด จากลูกไฟดวงน้อยๆ ก็จุติใหม่เป็นผีร้ายกาจอยู่ในร่างเด็กหนุ่ม ในตอนนี้เขาเอามือกุมศีรษะไม่กล้าเงยหน้ามองร่างองค์ไท่จื่อบนแท่นบูชา ที่แทบไม่เหลือสภาพร่างกายนั้นไว้ นั่งคุกเข่าร้องไห้คร่ำครวญอยู่นานแสนนาน หลังจากผ่านเหตุการณ์ร้อยกระบี่ทะลวงใจนี้ไปประมาณ 2 เดือนกว่าๆเซียนเหลียนก็เดินทางเข้าสู่สาย dark อย่างเต็มตัว เปิดรับสวมใส่หน้ากากครึ่งหน้ายิ้มครึ่งหน้าร่ำไห้แบบไปอูเซียง และมุ่งหน้าไปยังซากสนามรบ เพื่อเก็บเหล่าวิญญาณทหารแค้นฝ่ายเซียนเลอร์ เพื่อปล่อยโรคหน้าคน แก้แค้นฝ่ายหยงอันซะบ้าง ส่วนฮวาเฉิงนะคะในตอนนี้จากดวงผีไฟน้อยๆที่จุติใหม่เป็นผีร้ายสุดแกร่ง ปรากฏกายในร่างเด็กหนุ่ม สวมชุดนักรบสีดำ สวมใส่หน้ากากหน้ายิ้ม มานั่งคุกเข่ายอมศิโรราบ อาสาขอรับใช้และติดตามเซี่ยเหลียนตลอดไป มาในร่างนี้เดิมทีไม่มีชื่อ เซี่ยเหลียนจึงเรียกผีเด็กหนุ่มผู้นี้ว่า อูหมิง ที่แปลว่าไร้นาม ในช่วงนี้คือจุดที่ดำมืดที่สุดของเซี่ยเหลียนเลยก็ว่าได้ พากันไปแก้แค้นเจ้าเมืองหยงอัน เผาวังไม่มีใครห้ามใคร แต่อูหมิงก็คอยเรียกองค์ชายตลอดตลอดสำหรับเซียเหลียนการที่โดนเรียกว่าองค์ชายแบบนี้ กลายเป็นเหมือนคอยเตือนสติ ว่าตัวเองเคยเป็นใครมาก่อน แผนเดิมของเซียเหลียนนะคะ ตั้งใจจะปล่อยโรคหน้าคน โดยการเก็บวิญญาณทหารแค้นของเซียนเลอร์เป็นพันๆดวง เพื่อปล่อยใส่ประชาชนฝ่ายหยงอันบ้าง แต่ก็ลีลายึกยัก เดี๋ยวจะปล่อย เดี๋ยวไม่ปล่อย อูหมิงก็อาสาจะทำให้จบๆนะคะ แต่เซี่ยเหลียนคือแบบยืดเยื้อ แต่เหล่าดวงวิญญาณแค้นที่เก็บมาเนี่ย มันเหมือนระเบิดเวลาค่ะ ถ้าไม่รีบจัดการนะคะ เหล่าดวงวิญญาณเนี่ยก็จะหันมากัดกินเซี่ยเหลียนแทน ไปไปมาๆนะคะ เซี่ยเหลียนตัดสินใจจะรับเหล่าวิญญาณแค้นเหล่านี้ไว้เอง อูหมิงเลยเข้าขวางมารับการกัดกินของเหล่าวิญญาณทหารแค้นนี้ จนตนเองเนี่ยแตกสลายไปต่อหน้าเซี่ยเหลียน ตรงนี้นะคะคือจุดเปลี่ยนหรืออาจจะเป็นจุดจบของช่วงการเป็นอูหมิงก็ได้ แล้วจากอูหมิงกลายเป็นฮาวาเฉิงได้อย่างไร ตรงส่วนนี้จะมีบรรยายไว้ตรงนิยายเล่ม8นะคะ หลังจากรับวิญญาณทหารแค้นแทนเซี่ยเหลียนแล้วเนี่ย ตัวฮวาเฉิงนะคะ ก็จวนเจียนที่จะแตกสลาย สติเลอะเลือน แต่ยังยืนหยัดและล่องลอยเข้ามาในเขตของบงคตถงหลู ปากก็พร่ำภาวนาไม่หยุดว่าเขาจะไม่ไปไหน เขาจะไม่จากไปไหน แล้วเป็นจังหวะช่วงนี้นะคะ คือเตาทองแดงของบงคตถงหลูเนี่ยจะเปิดพอดีทำให้มีพวกหมื่นผีปีศาจเข้ามารุมล้อมที่บงคตถงหลูนี้ด้วย และมีกลุ่มมนุษย์คนเป็นๆที่พลัดหลงเข้ามาอย่างไม่ตั้งใจอีก ถึงแม้ในตอนนั้นนะคะ ตนจะเป็นผีร้ายที่มีสติเลอะเลือน ไม่รู้ทำไมถึงไม่ทำร้ายเหล่าผู้คนกลุ่มนั้น แถมยังคอยพาหลบหนี ไม่ให้โดนปีศาจภูตผีตนอื่นมาจับกิน พาหนีได้อยู่หลายวัน แต่จนแล้วจนรอดก็โดนพวกหมื่นผีมารุมล้อมเอาไว้ ในขณะที่ผู้คนกำลังจะโดนจับกิน ทางออกทางเดียวก็คือต้องหลอมอาวุธพิเศษด้วยโลหิต ถึงจะฝ่าวงล้อมออกไปได้ แต่ถ้าจะเอาแบบนั้นเลยเนี่ยก็ต้องสังเวยคนเป็นๆนะสิ ผีร้ายตนนี้นะคะ เกือบที่จะจับผู้คนมาสังเวยเป็นอาวุธแล้ว แต่นึกยังไงไม่รู้นะคะ กลับใช้ดวงตาข้างขวาของตนเอง ควักออกมาหลอมเป็นอาวุธ แล้วสติก็กลับคืนมาสมบูรณ์ ใช้อาวุธนั้นตีฝ่าวงล้อมช่วยเหล่าผู้คนออกไปได้ เหตุการณ์นี้นะคะจะเป็นตอนที่ฮวาเฉิงเนี่ยสร้างดาบโค้งเอ้อมิ่งค่ะ และหลังจากนี้นะคะ สวรรค์ก็ได้จุติเป็นเทพองค์ใหม่ จากผีร้ายในบรรพตถงหลูได้ขึ้นเป็นเทพบนสวรรค์ด้วยค่ะ อธิบายจนถึงตอนนี้นะคะ ก็บอกได้ว่าฮวาเฉิงได้ขึ้นเป็นเทพบนสวรรค์ด้วยนะคะ แต่ขึ้นไปไม่เจอเซี่ยเหลียน พ่อแดงก็ลงมาจากสวรรค์ทันที เทพเทิบอะไรไม่สนใจที่จะเป็นทั้งนั้น แล้วก็ลงมานะคะ ผ่านการเคี่ยวกรรมในบงพตถงหลูอีกครั้ง จนกลายเป็นมหากาฬที่ชื่อว่าพิรุณโลหิตเชยบุปผาฮวาเฉิง ที่ตามหาเซี่ยเหลียนมา 800 ปีนั่นแหละค่ะ อันนี้คือสรุปแบบครบถ้วนแบบกระชับของตัวตนแต่ละช่วงแต่ละตอนของฮวาเฉิงนะคะ เนื้อเรื่องนิยายเรื่องนี้เนี่ยคือเล่าผ่านเซี่ยเหลียนเป็นหลักค่ะ บางช่วงเนี่ยก็จะเล่าผ่านราชครูอีกทีนึง แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะย้อนไปวกไปวนมานะคะ แต่ว่าเราเอามาสรุปและเรียบใหม่ไทม์ไลน์เนี่ยได้ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะจะหายสงสัยแต่ละช่วงแต่ละไทม์ไลน์ของราชาผีผู้นี้ค่ะ เป็นคลิปที่ใช้สมองดีจริงๆเลยนะคะนี่ตอนเรียนนะคะสมัยเรียนเรายังไม่ได้ตั้งใจสรุปเนื้อเรื่องเท่านี้เลยนะคะเอาจริงๆ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆสนุกกับการดูอนิเมะหรือว่าอ่านนิยายสวรรค์ประทานพรสนุกมากยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะ มีพิกัดหนังสือไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ไปซื้อมาหามาอ่านกันได้เลยจ้ะอยากให้เพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้มากๆนะคะ ตั้งใจสรุปเนื้อหามาแบบเต็มที่เลยค่ะ ขอฝากคอมเมนต์กดแชร์ กดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะคะ มีความสุขไปด้วยกันค่ะ MamaZabCh Channel จ้า